ข้าวผัดหอมๆ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ ผัดยังไงให้ข้าวเหลืองสวย ข้าวไม่เละไม่แฉะนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ดาวกรอบๆ ค่ะ เนื้อปลาทูเราก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็มาทอดก่อนค่ะ เครื่องผัดวันนี้ก็จะมีข้าว มีปลาทู มีน้ำพริกกะปิ แล้วก็อ่องมันปูนะคะ ไข่ไก่ เราก็มาหั่นพริกหั่นหอมก่อนค่ะ อันนี้ต้นหอมนะคะ เตรียมของทุกอย่างค่ะ พร้อมผัดนะคะ เราก็มาทำพริกน้ำปลาก่อนค่ะ ข้าวผัดจะขาดพริกน้ำปลาไม่ได้ค่ะ พริกน้ำปลาก็ใส่พริกกระเทียม ใส่มะนาวลงไปค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาอย่างเดียวน้ำปลามันจะดำนะคะ เราก็บีบมะนาวลงไป เพื่อไม่ให้น้ำปลาของเราดำค่ะ เพิ่มผงนัวไปอีกนิดนึง มันจะได้กลมกล่อมนะคะ วันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะ สองฟองค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ก็ตีไข่ให้ไข่มันแตกนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิค่ะ ผัดน้ำพริกกะปิกับไข่ให้หอมค่ะ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไป เนื้อปลาทูเราก็ฉีกๆ หน่อยนะคะ เอาไปผัดกับพริกกับไข่เลยค่ะ เพราะว่าน้ำพริกกะปินี้มันจะหอมมากค่ะ เวลาเราเอาไปผัดกับปลาทูนะคะ อันนี้เป็นอ่องมันปูค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อน เพื่อเพิ่มความหอมความมันให้ข้าวผัดของเรานะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ข้าวค่ะ ข้าวนี้เป็นข้าวแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาเราเอามาผัดแล้วข้าวจะไม่แฉะค่ะ ไม่แฉะ แล้วก็ข้าวจะเรียงเม็ดสวยค่ะ เวลาผัดข้าวผัดข้าวจะไม่ติดกระทะด้วยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ เลยค่ะ ข้าวเราทานไม่หมดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ ปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ค่ะ หรือว่าซอสฝาเขียวของเรานะคะ เติมลงไปน้ำตาลลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่ผงนัว แค่นี้ค่ะ ผัดข้าวผัด เราไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ เพราะว่าส่วนผสมของเราก็มีน้ำพริกกะปิ มันก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ความหอมมันเข้าไปในเม็ดข้าวค่ะ ส่วนผสมเข้าไปนะคะ ก็ชิมดูค่ะ ชิมรสชาติดู ถ้าขาดอะไรก็เติมได้ค่ะ อันนี้อร่อยแล้วค่ะ ปรุงรอบเดียวก็จบเลย แล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะคะ ข้าวผัดทำง่ายๆ ค่ะ ทำไม่ยากค่ะ ใครๆ ก็ทำได้ค่ะ ทำข้าวผัดนี่ค่ะ จัดจานมาแล้วมีไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ มีต้นหอม มีพริกน้ำปลา มะนาว